วันนี้เป็นวันที่2นะครับ เป็นวันอาทิตย์วันกลับนะครับ เมื่อคืน อากาศ เย็นนะครับ แต่ไม่มีหมอก ในคืนวันศุกร์ที่ผมมานะครับ เย็นแล้วมีหมอกนะครับ หมอกหนาทะลุจนถึงร่ม ตกปลาครับ อย่างนี้ ก็ ประมาณว่าปลามันเจออากาศเย็นครับ เขาก็เลย ยังเลือกอยู่ อ้าว
เก่งกันเลยนะ
เราไม่ได้สนใจเลยได้ยินเสียงลอกแล้วก็ไหลๆเอา
เฮ้ยมันนี่มันจะเข้ามา
โอ้โห ตัวใหญ่ครับ นี่เลยครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ่ะเฮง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 ครับเฮงเฮง อ่ะครับ พี่ก็ได้ตะเพียนไปหนึ่งหางไซส์สวยนะครับไซส์ประมาณโอ้ถ้า2ตัวนี้ก็น่าจะประมาณโล4โล5ได้นะครับ แล้วก็มาดูอีกทีวันกลับนะครับเพราะเมื่อวานนี้ ได้ตัวแรกคือบ่าย 2 โมง นะครับนี่นาข้างๆนี้ ครับมาอยู่ก่อน1วันนะครับวันศุกร์กินดีจะบอก โบโบทั้งนั้นเลยนะครับ พอ วันเสาร์อากาศเย็นนะครับปลาก็จะมีอาการ แบบว่าปรับนะครับปรับตัวเขานะ แต่ถ้าหลังจากนี้ไปนี่ผมว่าน่าจะกินปกติทั่วไปเหมือนที่ทุกท่านเห็นนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าวันศุกร์นี้ก็คือกินทุกบาร์นะครับ แต่ทีนี้จะกินเยอะกินน้อยนี่ก็แล้วแต่สูตรเหยื่อของแต่ละท่านนะครับ แล้วก็วันนี้ ก็มาลุ้นว่า จะเจอหน้าปลานิลไหมนะมาดูอีกทีนึงครับ ตามไปชมกันครับ ขอให้เป็นเถอะ ปลานิลปลานิล เย้ ไม่ได้ขอบคุณครับ มาแล้ว นึกว่าจะไม่เห็นหน้าเขา